เชิญชมสรุปการลงทุนแบบผ่านวิธีการของวันนี้ที่จะนำเสนอแนวทางการลงทุนให้กับคุณ ก่อนอื่นจะเริ่มต้นด้วยการสำรวจแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในวันนี้ ซึ่งมีการแกว่งตัวแคบในการซื้อขายระหว่างวันแต่ก็มีการปิดตลาดเพิ่มขึ้นเป็นจุดเด่นจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐและกลุ่ม APEC ที่มีการเจรจากันระหว่างผู้นำจีนและสหรัฐ ซึ่งมีการลดดอกเบี้ยลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ตามที่นักลงทุนส่วนใหญ่ประเมินและมีแนวโน้มที่จะผ่อนคลายนโยบายการเงินในอนาคตซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อการลงทุนในระยะสั้นแต่ก็ต้องระวังการลดดอกเบี้ยที่สะท้อนถึงการชะลอตัวของเอเศรษฐกิจซึ่งอาจกลับมาเป็นปัจจัยกดดันการลงทุนในอนาคตด้วย แต่ที่นี้มีประเด็นในประเทศที่ควรสนใจด้วยคือการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลซึ่งเป็นปัจจัยบวกที่คาดว่าจะส่งผลให้มีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกลับมา จึงมีการเก็งกำไรในสัญญาเดือนแซดแนะนำเปิดสถานะซื้อใกล้แนวรับ แปดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบเอ็ด จุดและมีจุดขายตัดขาดทุนอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบแปด จุดในการเปิดสถานะขายก็ตั้งค่าจุดตัดขาดทุนอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า จุด เมื่อมาที่ Single Stock Future ก็มีการเก็งกำไรระหว่างวันให้ควรสนใจด้วยตัวอย่างเช่น CRC Future ซึ่งมีราคาหุ้นเพิ่มขึ้นและมีสัญญาณการดีดตัวทางเทคนิคเกิดขึ้นในการซื้อขายวันนี้จึงแนะนำเปิดสถานะซื้อบริเวณ สิบเก้าจุดเจ็ด ถึง สิบเก้าจุดแปด บาทและมีจุดขายตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า บาท สำหรับ BCH Future ก็มีการแกว่งตัวแคบก่อนที่จะปิดตลาดอ่อนตัวลงในการซื้อขายวันนี้แต่ก็มีราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมามาก ซึ่งคาดว่าจะเริ่มมีการดีดตัวทางเทคนิคเกิดขึ้นแนะนำเปิดสถานะซื้ออยู่ที่บริเวณ สิบจุดเจ็ด ถึง สิบจุดแปด บาทและมีจุดขายตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบจุดห้า บาท สรุปแล้ววันนี้มีการแกว่งตัวแคบในการซื้อขายระหว่างวันแต่ก็มีการปิดตลาดเพิ่มขึ้นเป็นจุดเด่นซึ่งมีการลดดอกเบี้ยลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า จากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐแต่ก็ต้องระวังการลดดอกเบี้ยที่สะท้อนถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจซึ่งอาจกลับมาเป็นปัจจัยกดดันการลงทุนในอนาคตด้วยจึงควรสนใจการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเพื่อเป็นปัจจัยบวกในการลงทุนซึ่งจะส่งผลให้มีแรงซื้อหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกลับมา จึงมีการเก็งกำไรในสัญญาเดือนแซดและ Single Stock Futures ที่มีการเก็งกำไรระหว่างวันซึ่งควรสนใจด้วย คุณคิดยังไงกับการลงทุนวันนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับแนวทางการลงทุนที่เสนอมาชวนคุณเข้ามาฝากความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์การลงทุนกันได้เลย